สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะจอยสิพาทุกคนมากินกุ้งค่ะ กุ้งแม่น้ำเนี่ยค่ะ มีไข่ด้วยนะ มีไข่น้ำจ้า มีไข่ด้วยเรามากินกันเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ลองค่ะทุกคน เดี๋ยวลองกินก่อนนะ เนี่ยค่ะ นี่เนื้อกุ้งค่ะ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่มันนะ จิ้มน้ำจิ้มลงไป กัดไข่ก่อน ไข่เป็นลูกเม็ดน้อยๆอ่ะ แกะเลย แกะกุ้งหน่อย เนื้อเด้งเด้งดึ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 งเนี่ยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากนะทุกคน เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยมาก เอาหัวไว้กินทีหลังแล้วกัน กินตัวก่อน เนี่ยค่ะ หัวมัน ส่วนเนี้ย แกะเลย เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มยั่วๆ คำโตๆ คำเดียวเลย กินคำเดียวนะทุกคน
ไม่ทำไมเลย
มีเด็กน้อยเข้ามา เด็กน้อยหลานจอยเองทุกคน กินผักไหมลูก
ไม่กินผักกินผักกินกุ้ง
สลัด
มันหายไปไหนมันหาย
เนี่ยค่ะ
มันหายแล้ว
อันนี้มีไข่ด้วยทุกคน
ใครคน
กัดไข่เลย
ผัดไทย
อร่อย
มันหมด
เด็กน้อยมาป่วน
ตุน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 
<laughs> ร้านน้อยค่ะทุกคน
มันมืดมันมืด
ร้านหน่อย นึกว่าใครเปิดประตูมา
มันตู้
ร้านหน่วยเองน้องไบเบิ้ล
น้องก็
นี่ค่ะ
มันเอ็ม
นี่เด้อ ดู น้ำจิ้มสูตรเด็ด ออกเปรี้ยวๆอร่อยแซ่บ อร่อยมาก ผักสลัดด้วย จิ้มน้ำจิ้ม เนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยไม่ได้โม้นะ
โอ้ย
เพราะว่ามันคืออร่อยจริงๆเนื้อหวานๆ
โอ้ยจริง
ดึงดึง เด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง ปุ่นอะ เพลงอีก <laughs> เข้าปากเลยนะ
เดี๋ยวมันเชียร์มนเชียร์พัง มันโดนในวันพัง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ผักสลัด
แล้วก็หลับ มันเจ็บไหม
จิ้มค่ะ
อันนี้ไม่เข้ม
กินแบบนี้เลย
เจ็บไหม อันนี้ไม่ มันคนโทรอะไร ให้ตุ๊กตาให้ตุ๊กตากิน กินมา กินนะ ไม่กิน ไม่กิน ไม่นั่งลง
พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มีเด็กเข้ากล้องด้วยค่ะ
ก้ม